ปิดล้อมฐาน บี อาร์ เอ็น ขบวนการโจรใต้ พบมีแผนลอบทำร้ายชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมหลักฐานอาวุธ เครื่องประกอบระเบิด และอุปกรณ์ระเบิดพร้อมใช้งานจำนวนมาก และที่สำคัญมีหลักฐานแน่ชัดว่าฐานปฏิบัติการแห่งนี้คือสถานที่ที่หนึ่งที่กลุ่มขบวนการ บี อาร์ เอ็น ใช้เป็นสถานที่ประกอบระเบิด จัดเตรียมอาวุธและวางแผน ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่ใช่ จากกรณีที่เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่ป่าพรุหมู่ที่ห้า ตำบลตันหยงเปา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างการปิดล้อมคนร้ายไหวตัว จึงเกิดการยิงปะทะกันขึ้นประมาณ สิบ นาที เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนายซาบาลีเจอาลี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้พร้อมอาวุธปืนเครื่องกระสุน และระเบิดแสวงเครื่องพร้อมใช้งาน น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม และระเบิดแสวงเครื่องขนาดเล็กอีกจำนวนมาก ระหว่างการปะทะมีบุคคลที่หลบหนีไปได้ ห้า คน ทราบชื่อคือ หนึ่ง นายเมาลานาสามะ สอง นายจำเริญอูมะสะ สาม นายอิสยาสะหะแย หรือยะ หรือฟุกอน สี่ นายฟัตลานเซาะมาน ห้า นายอันนุงวากาซอ โดยทุกคนจะมีปืนพกสั้น และปืนยาว สี่ กระบอก คือ เอ็ม สิบหก เอ สี่ จำนวน หนึ่ง กระบอก เอ เค สี่สิบเจ็ด จำนวน หนึ่ง กระบอก และปืนลูกซองจำนวน สอง กระบอก พื้นที่ตั้งฐานปฏิบัติการดังกล่าวอยู่ในป่าโกงกาง การเข้าถึงเป็นไปอย่างยากลำบาก ต้องใช้เรือเป็นพาหนะอย่างเดียว จากการตรวจสอบพบกระท่อมที่พักสามหลัง เรือสามลำ อาวุธปืนพร้อมกระสุน ดินระเบิด และถังแก๊สที่ประกอบระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวนสองถัง กระท่อมหลังแรกเป็นสถานที่ประกอบระเบิด ตรวจพบวัตถุระเบิด มีทั้งน้ำมันที่ใช้ผสมกับปุ๋ยยูเรีย ถังแก๊สหุงต้มขนาดใหญ่ บรรจุดินระเบิด และอุปกรณ์จุดระเบิดแล้วจำนวนสองถัง น้ำหนักประมาณ หกสิบ กิโลกรัม ดินระเบิดหนึ่งลำเรือ เหล็กเส้นตัดเป็นสะเก็ดระเบิดหนึ่งลำเรือ แผงโซลาร์เซลล์ อาวุธปืน พร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆ อีกจำนวนมาก กระท่อมหลังที่สองเป็นโรงนอนและที่ประกอบอาหาร พบอาวุธปืนลูกซองยาวแบบพับฐาน พร้อมกระสุน ยี่สิบ นัด น้ำมันเบนซินจำนวนมากส่วนกระท่อมหลังที่สามเป็นเรือนอนและห้องประชุมวางแผน พบเรือสามลำ ระเบิดที่บรรจุอยู่ในถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัม จำนวนสองถัง คัมภีร์อัลกุรอานหลายเล่ม เสื้อผ้า เปลนอน และอุปกรณ์การดำรงชีพเป็นจำนวนมาก ซึ่งคาดว่าฐานปฏิบัติการแห่งนี้ตั้งมาประมาณไม่ต่ำกว่า สอง ปี และทราบว่ากลุ่มขบวนการ บี อาร์ เอ็น ได้ระดมแนวร่วมในพื้นที่เตรียมวางแผนเพื่อลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างสถานการณ์ แต่โชคดีเจ้าหน้าที่รู้ความเคลื่อนไหววางกำลังเข้าจับกุมก่อน ท่าทีของภาครัฐได้แสดงออกถึงการขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมกันแจ้งเบาะแสข้อมูลข่าวสารจนนำมาซึ่งความสำเร็จในการปฏิบัติดังกล่าว และเชื่อว่าการปิดล้อมจับกุมบุคคลระดับปฏิบัติการของขบวนการ บี อาร์ เอ็น พร้อมอาวุธเครื่องระเบิดที่ไว้สังหารผู้บริสุทธิ์ในครั้งนี้ หลายฝ่ายทั้งประชาชนและกลุ่มองค์กรต่างๆ เราคงปฏิเสธความจริงไม่ได้ว่าการลอบฆ่าทั้งด้วยการลอบยิงฆ่าแล้วเผาลอบวางระเบิดเป็นขบวนการโจรใต้ บี อาร์ เอ็น ที่มีตัวตนอยู่จริงๆและเป็นที่โชคดีที่เจ้าหน้าที่รัฐสามารถทำลายแผนปฏิบัติการฆ่าผู้บริสุทธิ์ของขบวนการ บี อาร์ เอ็น ได้ก่อน